พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูจึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land Time Reversed กับผม NT Channel นะครับก็ตามหน้าปกคลิปของเราเลยละกันนะครับอันนี้ผมก็จะมาแนะนำหนึ่งวันที่ผมทำในเกมนี้นะครับผมจะมีอะไรบ้างละกันนะฮะตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะทำเหมือนผมก็ได้หรือไม่ทำเหมือนผมก็ได้นะครับอันนี้ดูเป็นแนวทางก็พอละกันนะฮะหรือเพื่อนๆมีอะไรแบบแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยละกันนะครับอย่างแรกเลยละกันที่เราไม่ควรพลาดคือในเรื่องของการทำ quest รายวันครับเกมนี้นะครับผมจำเป็นมากๆเพราะว่าเราจะได้รับในเรื่องของแต้มครับผมเออเราโฟกัสแค่แต้มตรงนี้พอแต้ม เอ็กซ์ พี ตรงนี้มันจะเป็นในการที่ได้รับในเรื่องของเลเวลเร็วขึ้นเว้ยซึ่งแบบผมพูดตรงนะเราทำ quest รายวันเนี่ยคือมันได้โคตรเยอะมันไม่มีอะไรที่ได้รัดเร็วกว่าตรงนี้แล้วเว้ยเลยมันจำเป็นในการที่ทำ เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยให้หมดนะครับผมมันควรทำนะคือถ้าเพื่อนๆทำตรงนี้หมดแล้วเนี่ยแทบจะหมดของภายในเกมแล้วแหละนะครับผมเอออันนี้ควรทำมากๆอย่างที่บอกไปเลยว่าเราต้องการที่เลเวลสูงนะครับผมเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะ และไม่มีอะไรดีไปกว่าในการที่ทำ quest และได้รับในเรื่องของแต้ม เอ็กซ์ พี แหละครับผมยังไม่นับในเรื่องของจิปาถะที่เราจะได้รับด้วยนะครับผมคือมันแจกเยอะมากๆรวมถึงอย่างต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันของสำนักถังครับตรงนี้ทางเกมไม่ได้แนะนำให้เรามาทำนะมันไม่ได้มี quest รายวันนะแต่เพื่อนๆต้องเข้ามาดูตลอดนะครับผมก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยก็คือตรงนี้เลยครับตรงนี้มันจะมี quest ให้เราทำตลอดครับไม่ว่าจะเป็นแบบพูดคุยหรือว่าจะเป็นในการที่ต่อสู้ครับสิ่งที่เราจะได้รับนะผมก็จะเป็นของที่เราจะไปอัพค่าความสัมพันธ์ได้รวมถึงก็จะเป็นเรื่องของแต้ม เอ็กซ์ พี ของสำนักครับผมอันนี้จะไม่รวมกับเมื่อกี้นะอันนั้นจะเป็นเลเวลตัวละครอันนี้จะเป็นเลเวลสำนักครับซึ่งถามว่าเลเวลสำนักมีไปเพื่ออะไรใช่ไหมมันก็จะช่วยในการปลดล็อกในเรื่องของระบบต่างๆสำนักได้ รวมถึงก็จะมีเรื่องของการอัพในเรื่องของ damage รวมถึงก็จะมีในการที่ลด damage ที่ตัวเองได้รับด้วย ซึ่งตรงนี้มันดีมากๆครับ ยิ่งเลเวลสำนักเยอะนะครับผม ความต่างมันก็จะยิ่งมีความต่างแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราซับไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆ ผมบอกเลยว่ามันเยอะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ควรทำมากๆคือหอการต่อสู้ครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องเข้ามาดูตลอดนะ เพราะว่ามันจะ reset เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมตามวันที่มันบอกเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ตีมันก็จะหายไปแล้วเราก็จะไม่รับของพวกนี้ที่มันบอกเรานั่นเองนะฮะ เห็นไหม ตรงนี้มันก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขบอกด้วยว่าเราต้องใส่ตัวละครไฟกี่ตัว ใส่ตัวละคร support กี่ตัว นี่มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆต้องเข้ามาดูบ่อยๆแล้วกันนะ สิ่งที่ได้รับเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต้ม เอ็กซ์ พี แล้วก็จะมีค่าความสัมพันธ์ต่างๆนะ ตรงนี้ควรทำมากๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำในเรื่องของสำนักถังสิ่งต่างๆนะครับผม มันจะมีมารวมตรงนี้เลย เห็นปะ มันจะได้รับของเยอะมากๆครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะรับในเรื่องของค่าพลังด้วยนะครับ ถ้าเราเอาคัมภีร์ตรงนี้ไปเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับ เออ มันเลยเป็นสิ่งที่เราต้องทำในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับผม เออ ตรงนี้ไม่ควรพลาด รวมถึงเราอย่าลืมนะครับผมมาใส่ตัวละครทุกวันครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นในแหล่งที่ฟาร์มเศษได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ยิ่งเลเวลสำนักเราเยอะ เราก็ยิ่งใส่ตัวละครได้ถึง ห้า ตัวละครเลยนั่นเองนะครับผม เออ มันมหาศาลมากๆ ตรงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด รวมถึงในเรื่องของการฟาร์มเศษทางเกมก็ไม่ได้แนะนำมานะครับผม แต่เราก็ต้องเข้ามาทำเองนั่นเองนะฮะ ก็คือในเรื่องของการฟาร์มเศษตัวละคร หนึ่ง วันนะครับผมได้ ห้า ครั้งนั่นเองนะครับผม เออ ก็สูงสุดประมาณนี้เห็นปะ ต้องมาทำให้หมดครับผม ตรงนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่าการฟาร์มเศษเนี่ยมันจำเป็นในช่วงแรกมากๆ ตอนแรกเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าตัวละครอัพดาวยากมากๆ เออ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นไปสักพักเนี่ย เพื่อนๆจะเอียนแน่นอนครับ เพราะมันจะแจกหนักนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผม เพราะมันต้องใช้เวลานั่นเองนะฮะ เออ ตรงนี้ ก็แนะนำว่าต้นเกมต้องทำครับ เพราะว่าเราจะได้รับในเรื่องของเศษมากกว่าคนอื่นนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบทำตลอดเลยแต่ผมไม่รู้หรอกนะครับผมว่ามันดีหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมทำตลอดคือการซื้อไส้กรอกทุกวันนะครับผม หมดเลย สิบ แม็กนะครับผมแบบสุดๆเลย เพราะว่าผมต้องการให้เลเวลของเราเนี่ยสูงขึ้นไปตลอดนั่นเองนะครับผม เออ แบบลุกซื้อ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 ตลอดเลย ซึ่งอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆละกัน แต่ส่วนตัวผมก็แนะนำละกันนะฮะ เออ ซื้อไปก็เอามากวาดล้างก็ได้ละกันนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย ถ้าเรากวาดล้างเนี่ยเราได้รับในเรื่องของแต้มค่าแตกพื้นฐานอยู่แล้ว เอ ที เค เอช พี Def นะครับผม ตรงนี้มันจำเป็นมากๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าพลังมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกพลังงานอ่ะ มันกวาดล้างมันใช้เยอะนะครับผม ตอนแรกก็ใช้ สิบ แหละ ไปๆมาๆแม่งใช้ ยี่สิบ อย่างเงี้ย เออ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพื่อนๆก็รู้นะผมว่ามันจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะ ผมเลยรู้สึกว่ามันจำเป็นในการที่ควรซื้อทุกวันละกันนะ แต่ถ้าเป็นสายฟรีนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าควรซื้อ limit เท่าไหร่นะครับผม เออ แต่หากผมเล่นเซิร์ฟจีนผมเล่นสายฟรีผมก็ซื้อตลอดนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของเพื่อนๆละกันนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่บังคับ รวมถึงในเรื่องของที่เราได้แต้มเมื่อกี้มานะผมสำหรับไส้กรอกใช่ไหม ผมก็เอามากวาดล้างตรงนี้เหมือนกัน อ่ะ ตัวนี้ก็ควรทำทุกรอบนะครับผม เราได้รับสิทธิพิเศษนะครับผมประมาณ สอง เท่า สาม ครั้งนะผมถ้าเป็นสายฟรีหรือ สอง ครั้งนี่แหละไม่ชัวร์ มันควรทำอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยที่มัน ห้าพัน ปี สี่พัน ปีเนี่ยมันเป็นแค่โอกาสทุกคน มันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ไง เราก็ต้องฟาร์มตลอดละกันนะครับผม อืม ตรงนี้ผมรู้สึกว่า ห้ามพลาดเด็ดขาดในการที่ได้รับในเรื่องแต้มสองเท่านะมันควรลงตลอดตรงนี้รวมถึงในการที่เส้นทางโต้หลัวครับเราอย่าลืมมาเก็บ เอ เอฟ เค ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงเนี้ยสำคัญนะเพราะว่ามันได้รับตรงนี้เว้ยอันนี้คือเพิ่มค่าพลังโคตรเยอะครับผมมันจำเป็นมากๆนะเออบางคนผมเคยเป็นเหมือนกันผมลืมครับดองไว้อย่างเยอะจนมันตันนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันไฮไลท์นะฟังก์ชันไฮไลท์นี่คือควรทำทุกอย่างอยู่แล้วนะ quest ของรายวันมันไม่ได้แนะนำมานะผมแต่ตรงเนี้ยต้องลงครับเพราะว่าอันนี้ก็แจกตั๋วสุ่มครับทาราสองขั้วอันนี้ก็ได้รับในเรื่องของเศษไอ้เรื่องไอ้นี่ใช่ไหมกระดูกใช่ไหมอ่าท้าทายสัตว์ยักษ์ก็ได้เรื่องของเพชรใช่ไหมครับป่าราวิญญาณก็ได้ในเรื่องของแหวนสองหมื่นห้าพันปีใช่ไหมเออตัวนี้คือจำเป็นหมดเลยครับมันได้ของโคตรดีนั่นเองนะครับผมควรทำมากๆนะฮะห้ามพลาดเด็ดขาดซึ่งในเรื่องของตั๋วสุ่มเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเพื่อนๆควรสุ่มรายการปรารถนาให้ครบทุกวันก็ยิ่งดีนะครับผมไม่จำเป็นต้องดองนะเออเพราะว่าตัวละครใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครที่ใช้ตั๋วนี้ครับผมต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนตัวละครใหม่จับตัวละครพวกชิเหลินเซี่ยปีปีตงร่างใหม่ปัวไซซีร่างใหม่ห้วยเฮาภาคสองเนี่ยที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับมันจะใช้ตั๋วอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับมันจะใช้เป็นรูปดาวนะซึ่งผมเปิดให้ดูผมมีอยู่อ่ามาใช้เป็นรูปแบบนี้ไหนนี่ครับผมประมาณนี้ซึ่งตรงนี้มันจะสามารถได้รับฟรีอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูแบบเจาะลึกแล้วกันอย่างที่บอกไปเลยว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องดองแล้วกันนะเผื่อบางคนไม่เคยเล่นเกมนี้จากเซิร์ฟอื่นมาเนาะรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเลยละกันก็คือในร้านค้าร้านค้าเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ควรทำที่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของร้านค้าพันธมิตรครับผมหรือว่าร้านค้ากิลด์แหละส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าไส้กรอกก็ควรซื้อนะและรวมถึงผมก็ซื้อดาวราชินีมานามนะครับผมในช่วงต้นเกมผมก็ซื้อไปแต่ถ้าเล่นมาสักพักหนึ่งก็อาจจะ drop ในเรื่องของดาวลงไปนิดนึงแล้วก็อาจจะซื้อไส้กรอกมาเรื่อยๆอยู่ดีผมก็ยังซื้อไส้กรอกอยู่ตลอดนะครับอืมอย่างที่บอกไปว่าอันเนี้ยมันไม่มีความผิดไม่มีถูกแล้วกันนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย ซึ่งบางคนก็อาจจะถามว่าดองเพื่อมาซื้อในเรื่องของตรงนี้ได้ไหมจิตวิญญาณได้ไหมก็ได้นะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับมันเล่นไม่เหมือนกันนะทุกคนนะเล่นเอาสนุกดีกว่าแต่นี่ก็เป็นหนึ่งวันที่ผมทำแล้วกันนะครับเออเออและรวมถึงอันนี้ผมบอกไปยังว่าก็เป็นในเรื่องของตรงนี้เลยเผื่อคนไม่รู้ค่าความสนิทเนี่ยเพื่อนๆควรมีเพื่อนให้ครบหนึ่งห้าสิบคนไปเลยนะอันนี้จำเป็นนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเรานะครับผมมีเพื่อนเยอะมันก็จะส่งในเรื่องของแต้มได้ทุกคนใช่ไหมครับแต่เกมนี้มีความสนิทด้วยซึ่งความสนิทเนี่ยในทุกๆเลเวลนะครับผมมันจะแจกในเรื่องของเพชรครับตรงนี้ก็จำเป็นมากๆในการมีเพื่อนให้เยอะๆนะครับผมนี่สำคัญมากๆเลยนะครับสูงสุดสิบเลเวลเลยนะเท่ากับว่าหนึ่งคนเนี่ยได้หนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับห้าสิบคนก็ ห้าพัน เพชรเลยนะคือก็เยอะมากๆนั่นเองนะครับผมแต่นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมี limit หรือเปล่านี่ผมจำไม่ได้จริงๆทุกคนผมขอโทษด้วยเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยผมไม่ค่อยมีเพื่อน <laughs> ผมไม่ค่อย add เพื่อนนะครับผมเอออันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งในอนาคตละกันนะครับแต่ตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถหาเพชรได้ และบางคนก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วแหละที่ผมทำในหนึ่งวันนะครับผมเออยังไม่รวมสำหรับในเรื่องกิจกรรมที่แทรกเข้ามาในแต่ละเซิร์ฟละกันนะครับอันนี้ผมขอพูดประมาณนี้ก่อนละกันนะจ๊ะแต่ถ้าเซิร์ฟใหม่ๆจริงๆอ่ะมันมีไม่เยอะมากหรอกครับผมเพราะว่าในเรื่องต้นเกมก็แนะนำว่าคุณซื้อไส้กรอกเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ไปซื้อฟาร์มวงแหวนนะครับผมหรือว่าจะเป็นฟาร์มกระดูกวิญญาณอย่างเงี้ยมันก็มีแค่นั้นเลยละกันนะครับผมเออเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องของกระดูกภายนอกละกันนะครับผมถือว่าดีอยู่ยังไปเพิ่งเอาเข้ามาเลยเดี๋ยวเสียตังค์กันอีกนะครับผมเออแล้วตอนนี้ก็มีในเรื่องกิจกรรมใหม่มาแล้วด้วยนะครับผมเออเป็นกิจกรรมแรกนะฮะซึ่งอันนี้ผมลงทุนไปแล้วแหละนะครับผมเออผมก็ซื้อไปหมดแล้วนะครับซึ่งถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมมันก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับในเรื่องของตัวละครแล้วก็ในเรื่องของวงแหวนสองหมื่นพันปีครับถ้าใครลงทุนมันก็ได้ไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับผมว่าจะลงทุนหรือเปล่าละกันนะครับผมเออเห็นป่ะมันแจกสองหมื่นพันปีรวมถึงถ้าใครไม่อยากได้ก็สามารถเอาตัวละครก็ได้ละกันนะครับอืมมันคุ้มมากๆแหละของรางวัลนะครับแต่ก็ต้องเสียเพชรนะครับผมในการที่กวาดล้างตัวนี้ไปหมดเลยกิจกรรมส่วนใหญ่มันจะใช้เพชรครับผมผมแนะนำว่าเพื่อนๆอ่ะอย่าเพชรไปสุ่มตัวละคร ในเรื่องการสุ่มตัวละครผมแนะนำแค่ตั๋วสุ่มพอเพราะเพชรอ่ะมันต้องใช้ทุกกิจกรรมอยู่แล้วกิจกรรมมันจะมีแบบเอื้ออำนวยในเรื่องสายฟรีอยู่แล้วครับผมมันต้องใช้เพชรในการที่ซื้อทรัพยากรในกิจกรรมเพื่อเอาไปเล่นต่อยอดเออทำนองนั้นแล้วกันนะครับโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.